DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เมื่อปัญหาขยะอาหารส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ และสุขภาพ ไปรู้จักแนวคิด Circular Food ระบบอาหารแนวคิดใหม่ ธุรกิจอาหารจะปรับตัวเพื่อช่วยโลกให้ยั่งยืนได้อย่างไร วันนี้คุณอยู่กับดิฉัน พัชรมณฑน์ ตระกูลทิวากร นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ใน อี พี ที่แล้วนะคะ DITP เนี่ยได้พาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับแนวคิด Circular Economy หรือว่าระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปแล้วนะคะ มาใน อี พี นี้เราจะตามไปดูต่อนะคะว่าเมื่อ Circular Economy นำไปปรับใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆ จะเป็นยังไง โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ใกล้ตัวพวกเราสุดๆนะคะ นั่นก็คืออาหารนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่าในทุกๆปีเนี่ยอาหารที่ผลิตได้ในโลกจะกลายเป็นเศษอาหารเหลือทิ้ง หรือว่า food waste มากถึง หนึ่งในสามหรือว่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านตันนะคะ คือเยอะแค่ไหนนี่จินตนาการไม่ออกเลยนะคะ ผลการศึกษาจาก Institution of Mechanical Engineers สหราชอาณาจักรยังระบุไว้ด้วยว่าอาหารที่ผลิตขึ้นทั้งหมดบนโลกเนี่ยกลายเป็นขยะถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่เคยถูกใช้ประโยชน์เลย ฟังอย่างนี้มันก็น่าเศร้ามากเลยนะคะ คือขณะที่ซีกโลกหนึ่งกำลังประสบปัญหาขาดแคลนอาหารเนี่ยแต่ว่าอีกซีกโลกนึงกลับกินทิ้งกินขว้างแล้วก็มีอาหารเหลือทิ้งกันมากขนาดนี้ คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ราว หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าราว สามสิบเอ็ด ล้านล้านบาทต่อปีเชียวนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ขยะอาหารเหล่านี้ก็ยังทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยการผลิตก๊าซที่ทำลายชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้โลกเราเนี่ยร้อนขึ้น มันไม่ใช่แค่ปัญหา food waste เท่านั้นนะคะ food waste เมื่อกี้ที่เราพูดถึงก็คืออาหารเหลือทิ้งใช่ไหมคะ นอกจาก food waste ยังมี food loss ด้วยแน่คำที่สองนะคะ มารู้จักกัน food loss คือเรามีอาหารที่สูญเสียไปในห่วงโซ่การผลิต เพราะว่าเงื่อนไขมาตรฐานอาหารที่สูงเกินไปเนี่ย จนต้องทำให้มีการคัดอาหารทิ้ง จนอาหารดีๆเหล่านั้นน่ะกลายเป็นขยะจำนวนมาก ถามว่าใครเป็นผู้สร้างเงื่อนไขเหล่านี้ จริงๆก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่ก็เป็นบรรดาผู้ซื้อนะคะ หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ทำสัญญาผูกขาดกับเกษตรกร โดยกำหนดรับซื้อเฉพาะพืชผักผลไม้ที่มีขนาดรูปทรง สวยงาม ตรงตามที่เขาต้องการนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยต้องนำผลผลิตที่ไม่เข้าเกณฑ์ไปทิ้งไปฝังไปกลบ หรือว่าไปเผา น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ก็จริงๆแล้วปัญหาด้านอาหารเนี่ยยังมีอยู่อีกมากเลยนะคะ ส่วนผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีทั้งทำลายดิน ทำลายน้ำ ทำลายระบบนิเวศ รวมไปถึงคุณภาพของอาหาร แล้วก็สุขภาพของผู้บริโภคด้วย จริงๆแล้วเป็นปัญหาที่ซับซ้อนไปมากกว่านั้นอีก ไม่สามารถแก้แบบผิวเผินได้นะคะ จำเป็นจะต้องมองลึกลงไปถึงระดับโครงสร้างสังคมเลย จึงทำให้เกิดโมเดลใหม่ เพื่อที่จะเปลี่ยนระบบอาหารโลกไปสู่ความยั่งยืนนะคะ ระบบนี้มีชื่อว่า Circular Food หรือว่าแนวคิดอาหารหมุนเวียนนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินบ้างแล้วนะคะ Circular Food แนวคิดนี้เป็นยังไง สรุปให้เข้าใจง่ายๆนะคะ มีอยู่สี่ข้อ ข้อมูลนี้ก็อ้างอิงมาจากหลักการของ The Ellen MacArthur Foundation ซึ่งเป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงที่ทำหน้าที่ส่งเสริมด้านเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ The Ellen MacArthur Foundation เสนอแนวทางระบบอาหารสำหรับโลกยุคใหม่ไว้สี่ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้ใช้อาหารแบบหมุนเวียน เพิ่มการใช้ซ้ำ แล้วก็ลดขยะในทุกขั้นตอน ข้อที่สองค่ะ สร้างมูลค่าให้กับสินค้า byproduct จากการผลิตอาหาร เช่น การนำเปลือกผลไม้มาทำน้ำหมักไล่แมลง หรือการนำเศษอาหารที่ถูกตัดทิ้งมาเปลี่ยนเป็นสินค้าใหม่ ถัดไปแนวคิดที่สามนะคะ ก็คือการสนับสนุนให้ผู้บริโภค บริโภคอาหารที่ผลิตจากพื้นที่ใกล้เคียง ในกระบวนการห่วงโซ่อาหารเนี่ย กว่าสินค้าจะมาถึงเราเนี่ย มันต้องผ่านขั้นตอนเยอะแยะมากมาย รวมทั้งการขนส่งด้วย ถามว่าการขนส่งเนี่ยปล่อยก๊าซพิษเยอะแค่ไหน ถ้าหากว่าเราอยากจะช่วยโลกเนี่ย แน่นอนเราก็ไม่อยากจะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าทำให้เกิดมลภาวะกันมากใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของข้อที่สามก็คือ พยายามบริโภคอาหารที่ผลิตจากพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มอัตราการผลิตลดต้นทุน แล้วก็จัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่ารวมถึงการใช้เทคโนโลยีแชร์ความรู้ด้านอาหารเพื่อต้นทางการกินที่ถูกต้องด้วย จริงๆว่าไปแล้วนะคะ หลักการของ Circular Economy ที่เรากล่าวไว้ใน อี พี ก่อนหน้าเนี่ย ก็คือเรื่องเดียวกันนั่นเอง มันคือการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าสูงสุด แล้วก็ทรัพยากรไหนที่กำลังจะกลายเป็นขยะจากการผลิตเนี่ย ต้องสามารถวนกลับไปใช้ใหม่ได้ เพื่อไม่ให้เกิดขยะ หรือว่าอย่างน้อยก็ต้องเหลือขยะให้น้อยที่สุดนั่นเอง จริงๆแล้วทางท่านทูตพาณิชย์ของเราในหลายๆประเทศก็มีข้อมูลดีๆ สนุกๆ มาเล่าให้เราฟังเหมือนกันนะคะ รายงานแรกจากนครซิดนีย์ค่ะ ท่านได้รายงานมาว่าปัจจุบันนี้นะที่ออสเตรเลียค่ะให้ความสนใจกับความยั่งยืนเป็นอย่างมากเพราะว่าเล็งเห็นแล้วว่าการดำเนินชีวิตทุกวันนี้เป็นต้นเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแล้วก็สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งภาคนักวิจัยแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมรวมไปถึงสื่อต่างๆของออสเตรเลียเขาจึงกลับมาทบทวนแล้วก็ให้ความสำคัญกับบทบาทของอาหารโดยเฉพาะปัญหาขยะอาหารที่มีมากถึง สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตันต่อปี เขาก็คิดกันว่าทำยังไงนะถึงจะนำอาหารที่เหลือใช้กลับเข้าสู่ระบบหมุนเวียนให้ได้มากที่สุด ตัวอย่างที่เกิดเป็นผลน่าสนใจก็คือการก่อตั้งโรงงาน NutriV ค่ะ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของเหล่าเกษตรกรผู้ปลูกผักในออสเตรเลีย พวกเขานำผักที่ไม่ได้มาตรฐานที่เราพูดถึงเมื่อกี้ค่ะ เวลาซูเปอร์ปฏิเสธ ไซส์ตกขนาดตกเกณฑ์นะคะ นำอาหารหรือพืชผักพวกนี้มารวมกับเศษผักหรือชิ้นส่วนต่างๆ เช่นลำต้นก้านใบ นำเอาไปผ่านกระบวนการ upcycle ด้วยนวัตกรรมการแปรรูป แล้วก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ เช่น นำไปเป็นส่วนผสมในการปรุงอาหาร นำไปผลิตเป็นสินค้า เช่นแป้ง นม ขนมขบเคี้ยว รวมทั้งนำไปผลิตเป็นอาหารเสริมที่ยังรักษาสีและรสชาติธรรมชาติจากผักแท้ แล้วก็รักษาคุณค่าทางโภชนาการที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไว้ได้ด้วยค่ะ นี่ อันนี้ข่าวจากฝั่งออสเตรเลียนะคะ แดนจิงโจ้ ทีนี้ข้ามมาฝั่งทางยุโรปบ้างนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็มีอะไรดีๆแบบนี้ค่ะ มูลนิธิหนึ่งชื่อว่า InStock นำแนวคิด Circular Food ไปแก้ปัญหาอาหารเหลือทิ้งให้เกิดมูลค่าด้วยการเปิดร้านอาหารค่ะ โดยพวกเขาจะเลือกใช้วัตถุดิบจากอาหารที่เหลือในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าแหล่งผลิตต่างๆเนี่ยไปประกอบอาหารเป็นเมนูอร่อยเสิร์ฟภายในร้าน คือเรียกว่าพรีเมียมขึ้นมากันทีเดียวนะคะ เพื่อที่ผู้บริโภคเนี่ยจะได้เห็นถึงคุณค่าใหม่จากอาหารที่กำลังจะเปล่าประโยชน์ ที่น่าสนใจค่ะก็คือ InStock นะคะ มีพ่อครัวแม่ครัวที่เรียกตัวเองเลยว่า Circular Chef คือเป็นมิติใหม่เลยด้วยพวกเขาเนี่ยค่ะ ตั้งหลักการของเชฟสาย Circular ง่ายๆไว้ ห้า ข้อนะคะ ก็คือ หนึ่ง เลือกที่จะประกอบอาหารประเภทมังสวิรัติให้มากขึ้น ข้อที่สอง ใช้วัตถุดิบที่ไม่มีใครต้องการ อันนี้ก็ชัดเจนนะคะ อะไรที่เป็นของเหลือเนี่ยวนกลับมาค่ะ ข้อที่สาม ใช้วัตถุดิบให้คุ้มค่าตั้งแต่หัวจรดราก คือไม่ว่าจะเปลือกหรือใบเนี่ยก็นำมาใช้ให้หมดนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าวัตถุดิบนั้นน่ะเหลือให้นำไปถนอมอาหารค่ะ คือต่อชีวิตให้เขาอีกมี Life after life อีกเนาะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้าย นอกครัวเนี่ย ก็ยังต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย เช่น ลดการใช้พลาสติก ลดการใช้พลังงานในบ้านนะคะ ถามว่าในประเทศไทยเรามีอะไรเจ๋งๆแบบนี้บ้างไหม ตอบได้เลยว่ามีค่ะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำแนวคิด Circular Food มาปฏิบัติได้จริง นั่นก็คือ Startup แบรนด์ขนมสัตว์เลี้ยงไลก้านะคะ ขนมสัตว์เลี้ยงที่ผลิตมาจากแมลง อ่า ที่มาของแบรนด์ไลก้าค่ะ ก็เริ่มต้นจากทีมผู้ก่อตั้ง สองท่าน คุณโด่งกับคุณเพชร เขาสนใจในปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ต้องการจะแก้ไขปัญหา food waste ไปในทีเดียวกัน ทำยังไงต่อดี เขาก็เริ่มทำฟาร์มแมลง เป็นโปรตีนทางเลือก ทีนี้ถามว่าแมลงกับโปรตีนทางเลือกเนี่ยมันเกี่ยวกับ Circular Food ยังไง ก็ตรงที่อาหารของเหล่าแมลงพวกนี้ค่ะ มาจากเศษผักออร์แกนิกที่ถูกทิ้งจากโรงงานแปรรูปนั่นเอง จากเศษผักสู่ธุรกิจเลี้ยงฟาร์มแมลงเนี่ย วัตถุดิบแมลงที่มีโปรตีนสูงจึงต่อยอดไปเป็นส่วนผสมสำคัญในผลิตภัณฑ์ขนมสุนัขระดับพรีเมียม สร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกนะคะ ทีนี้เมื่อน้องหมาทานเข้าไปเนี่ย ก็จะเหลือเพียงมูลสัตว์ที่กลับสู่ดินแบบไม่เหลือเศษขยะอะไรเลย การเลี้ยงแมลงอะค่ะ ปล่อย carbon footprint น้อยกว่าสัตว์ใหญ่แน่นอน อันนี้ก็เลยเป็นต่อที่สองนะคะ จึงเป็นการทำธุรกิจที่ไม่เพิ่มปัญหาโลกร้อน แล้วก็เป็นแนวคิดธุรกิจที่แก้ทั้งปัญหาขยะ ลดการใช้ทรัพยากร แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอีกด้วย ตอบโจทย์เทรนด์โลกทุกด้านทีเดียวเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าแนวคิด Circular Food เนี่ยไม่ได้ช่วยแค่สิ่งแวดล้อมนะคะ แต่ว่าท่านผู้ประกอบการทุกท่านที่เดินสายเนี้ยก็จะได้ช่วยประโยชน์ให้กับตัวธุรกิจของท่านเองด้วย เพราะทุกวันนี้ การ เล่าเรื่องราวแบบนี้มันก็เป็นอีกหนึ่ง marketing tools ที่เราสื่อสารกับผู้บริโภคทั่วโลกได้ เราเป็นต้นทางการกิน ถ้าเรา สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เราเองก็ช่วยได้ด้วย ไม่ได้จำเป็นแต่เฉพาะในธุรกิจหรือผู้ประกอบการนะคะ เป็นยังไงคะ วันนี้เล่ามา สาม case study ที่น่าสนใจมากๆ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามฟัง พอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าของเราได้ทั้ง หก ช่องทางด้วยกันนะคะ ทั้งใน SoundCloud Spotify Anchor Apple Podcast Google Podcast แล้วก็ YouTube ค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่กับประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องงานออกแบบนวัตกรรมและธุรกิจใน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันพัชรมณฑน์ ตระกูลทิวากรขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ